ยามเมื่อลมพัดแรง บางคนสร้างกำแพง บางคนสร้างกังหัน นภัสสร พูลช่วย นักธุรกิจเครือข่ายบริษัท คิงส์เฮิร์บ เวิลด์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัด สวัสดีค่ะ เชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้คงกำลังเผชิญปัญหาเดียวกันก็คือวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ วันนี้ดิวมี สาม เทคนิคดีๆที่จะทำให้เรารอดจากวิกฤตครั้งนี้ ข้อที่หนึ่งค่ะก็คือมั่นคงในเป้าหมาย ดิวเชื่อค่ะว่าถ้าสมมติว่าเรามั่นคงในสิ่งที่เราตั้งมั่นไว้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาและก็อุปสรรคอะไร เราจะมีวิธีการแล้วก็จะสามารถทำให้เราไปรอดได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่สองค่ะ พัฒนาตัวเองและองค์กรให้เข้ากับยุคสมัยนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยค่ะ ที่จะทำให้เรานะคะ พัฒนาตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยมากที่สุด การที่เราจะใช้เครื่องมือออนไลน์ หลายๆคนอาจจะปฏิเสธการเรียนรู้ในเรื่องนี้ตลอดเวลานะคะ แต่ครั้งนี้แหละมันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราถูกบังคับให้เราต้องพัฒนา แล้วก็ใช้เครื่องมือตรงนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้นะคะ การจัด House Meeting หรือว่าการสปอนเซอร์ ที่ถือเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเครือข่ายค่ะ วันนี้ค่ะเรามาฝึกที่จะใช้เครื่องมือออนไลน์ แล้วดิวเชื่อค่ะว่าการที่เราฝึกใช้เครื่องมือตรงเนี้ยจะส่งผลในระยะยาวไม่ใช่แค่ในวิกฤตครั้งนี้แน่นอน ข้อที่สามค่ะ สร้างบรรยากาศของความเป็นไปได้ค่ะ ด้วยการเข้าไปอยู่กับสิ่งที่กระตุ้นให้เรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ สิ่งเหล่านั้นมีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งค่ะ หนังสือดีๆสักเล่ม ไม่ว่ามันจะมีหนังสือกี่เล่มอยู่ในบ้าน ลองเลือกหนังสือดีๆสักเล่มมาเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ อย่างที่สองค่ะ คือสื่อการเรียนรู้นะคะ ที่บริษัทแล้วก็ upline นะคะ สร้างขึ้นมาในช่วงเวลานี้เพื่อให้กำลังใจพวกเรา และอย่างที่สามค่ะ เข้าไปอยู่ใกล้ๆกับคนสำเร็จ ในเมื่อไปเจอกันไม่ได้ การโทรหากันก็ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่จะให้กำลังใจกับตัวเราเองนะคะ จากคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ดิวเชื่อว่าเรื่องราวที่เราเจออยู่วันนี้มันค่อนข้างยากลำบากแล้วก็ยุ่งยากเหมือนกันนะคะ เป็นวิกฤตที่เราทุกคนเจอ แต่ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนักธุรกิจเครือข่ายทุกคนนะคะ ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ แล้วพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ